มาแล้วจ้ะ มาแล้วค่ะ มาแล้วค่ะ มาแล้ว มาแล้ว ของแซ่บ ของอร่อย ของนัว มาพบมาเจอกับทุกท่านทุกคนกันอีกแล้ว วันนี้ในช่องมีดีเต็มพุง ว้าวๆ อีกแล้วจ้า ว้าวๆ ว้าวๆ นะคะ มานะคะ เมนูนี้ของโปรดใครมาเลยจ้านะคะ เมนูนี้ของโปรดใครมาเลยค่ะ ก้อยลูกวัว วันนี้เป็นก้อยลูกวัวนะจ๊ะ อายุยังไม่ถึง 1 ขวบเลยนะจ๊ะ เราก็จัดการซะแล้ว มาทุกคนมาแซ่บๆ ด้วยกันนะคะ ใครชอบเมนูนี้มากินด้วยกันจ้านะคะ มากินด้วยกันกับแม่จ๋าเด้อนะคะ วันนี้ก็มากับผักสวนครัวกันอีกแล้วนะคะ ผักสวนครัวปลูกกันเองนะคะ เยอะแยะมากมาย ผักแพวสะระแหน่นะคะ ผักสลัดนะคะ เยอะแยะเลยนะคะ มากินด้วยกันจ้ะ วันนี้ราวข้าวสวยอีกแล้วจ้ะนะคะ ราวข้าวสวยนะคะ แม่จ๋า ราวข้าวสวย วันนี้จะขยุมมือนะคะ <laughs> บอกทำไม เธอก็ขยุมทุกวันนะแม่จ๋า เธอขยุมทุกวันเลยนะ เอามา มา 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 อย่าพูดกันเยอะแยะ อย่าพูดกันเยอะแยะ มาลุยกันเลยดีกว่า นี่นะคะ ของมัก ของมัก ของแซ่บ เดี๋ยวขอขยับอีกนิดนึงนะ โทษที โทษที นี่ โอเค มากับราวข้าวสวย นิดนึง ข้าวก็ร้อนๆ เลยค่ะ มาทุกคน แซ่บ มา สะระแหน่ ผักเยอะจนไม่รู้จะกินอะไรก่อน ผักแพว แซ่บ เผ็ดเผ็ด เลิศมาก สลัดปลูกเองนะ พอหน้าร้อนเราก็จะได้กินผักที่เราปลูกเอง แบบนี้ ผักกองกันเป็นภูเขาเลย กินอาหารประเภทนี้ก็ต้องผักเยอะอย่างเงี้ยเนาะทุกคนเนาะ ขึ้นจมูก ขึ้นจมูกน้ำตาแตกเลย ดูน้ำตาแตกของจริงไหมเนี่ย รส ใครเป็นหวัดนี่โล่งจมูกเลยอะ มา มีปัญหากับข้าวติดมือจัง เป็นกองเลยผัก มีผักให้ด้วยนะ วางไกลเพื่อนไม่เห็น เห็นผักแพรวแล้วอยากกินก้อยกุ้ง กุ้งเต้น อืม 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 มา ปิดท้ายรายการคำนี้